คันบ่หั่นซะเลยเดี๋ยวผู้กินสิกินขี้โพเกินไป โอเคจ้า ถ้าผู้ใดอยากให้มันกรอบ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 เลยก็เอาน้ำมันมันออกนำเด้อจ้ะ แต่ว่าข่อยบ่เอาออกทอดไปเลย ทอดนำกันไปเลยจ้า เฮาก็หั่นเป็นตอนน้อยแล้วเนาะ กะ เดี๋ยวมื้อนี้สิใช้เครื่องปรุงนี่เด้อค่ะ ผงปรุงรส รสไก่ อันนี้ได้ฟรี เขาแถมมาซื้ออิหยังมาน้อมื้อนั้น อ๋อ ซื้อแป้งมันจ้ะ แล้วก็มันมีแซซองนี่แถมมานำ เราก็เลยสิลองใส่เบิ่งเด้อจ้ะ ใส่ไปหมดซองเลยเอา สิตัดน้ำตาลนิดหน่อยเด้อจ้ะ นิดเดียวอีหลีปลายช้อน พริกไทยน้อยหนึ่งเด้อจ้ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวอีกน้อยหนึ่ง พอแล้ว ละบาดนี้ผู้ใดต้องการความเค็มจากเกลือก็ใส่เกลือไปเด้อจ้ะ แล้วแต่เนาะ มือนี่ล้างแล้วเด้อค่ะ มือนี่ล้างสะอาดแล้ว ทรงคือจั่งสิบ่ค่อยนัวดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ต้องใส่อัน แป้งอีกแม่นบ่ เดี๋ยวขอใส่เกลือเพิ่มนิดนึง นี่ค่ะ เกลือไปจักน้อยนึง ประมาณครึ่งช้อนชาเด้อค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา เกลือ คันแม่นคนอีสานอีหลีแถวบ้านข้อยนะคะ ถ้าเป็นของแท้นะคะ เป็นภาษาผู้ใหญ่เพิ่นเอิ้น เพิ่นก็สิเอิ้นว่าเกีย เกีย ออกสระเอียนะคะ ภาษาอีสานบ้านข้อยบ่มีสระเอือ แต่ว่ายุคสมัยใหม่เนาะ เด็กน้อยไปโรงเรียน เพิ่นใช้ภาษากลางเป็นภาษา เหมือนว่าภาษากลางเป็นภาษาราชการเนาะ ไปโรงเรียนได้รับการศึกษาเป็นภาษากลาง ภาษาไทยกลาง คำอีสานบางคำที่ เพิ่นบางคนเขาก็สิออกตามรูปที่เขียนเนาะค่ะ แต่ว่าก็แบบว่าถ้าผู้เฒ่ายุคสมัยก่อนอีหลีเพิ่นสิเอิ้นเกีย เสือเพิ่นก็เสือ เสือโคร่ง เสือดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่นก็สิเอิ้นเสีย เสีย เป็นสระเอียค่ะ รอเรือก็สิบ่ค่อย บ่มีออกเสียงรอเรือเด้อค่ะ ก็สิออกเสียงรออันฮอนกฮูกแทนเนาะ คือจั่งฮักจั่งซี้ค่ะ ฮักก็คือรัก บ้านเรือนก็คือเรือนเนาะค่ะ เรือน นั่นล่ะ ภาษาอีสาน โอเค หมักไว้ นี่ค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณสัก 15 ถึง 20 นาทีเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดแป้งกันเนาะจ้ะ กะ ใส่แป้งลงไป เสียงดังอยู่นี่คือเสียงโรงสีเด้อจ้ะ น้าข้อยกำลังสีข้าวอยู่ แล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปจ้ะ เพิ่นว่าใส่น้ำเย็นนี่มันสิทำให้แป้งกรอบ คือจั่งพวกเทมปุระพวกอิหยังจั่งซี้ค่ะ บ่ว่าแต่น้ำเย็นเด้อค่ะ เพิ่นเอาน้ำแข็งลงไปใส่นำเดะ ตอนที่ผสมแป้งเนี่ยค่ะ นี่จ้า พอเราผสมแป้งแล้วเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ นี่ค่ะ แป้งเราก็สิเหนียวๆประมาณนี้ ก็บ่เหนียวคักเด้อค่ะ ประมาณหนึ่งล่ะเนาะ แล้วก็ใส่ไก่ที่เราหมักไว้ลงไปเลยจ้า น้ำมันปาล์มเด้อจ้ะ น้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มเพิ่นบอกว่ามันเหมาะสมกับการทอดนะคะ การทอด มันทนความร้อนได้ดี ได้ดีกว่าน้ำมันถั่วเหลือง เพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ เนี่ยค่ะ ใส่แค่นี้ล่ะ บ่ต้องใส่หลายคัก เพราะว่าเราบ่ได้เอาอันนั้น เราบ่ได้เอามันออกจากอันหนังไก่จ้ะ เดี๋ยวน้ำมันจากหนังไก่ก็สิออกมา น้ำมันอันนี้เราก็สิเพิ่มขึ้นเนาะ เราบ่ต้องใส่หลายแบบจนท่วมขนาดนั้น หรือก็แล้วแต่เด้อค่ะ ผู้ใดแบบว่ามีน้ำมันหลายบ่ได้เน้นประหยัดก็ใส่ไปเลยตามใจชอบนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนเนาะจ้ะเนาะ เราเหยาะแป้งลงไปนิดนึงจ้ะ นี่แสดงว่าร้อนแล้ว บ่แม่นเอามือจุ่มเด้อค่ะ เทน้ำมัน แล้วก็หนังไก่ชุบแป้งลงไปเลยจ้า อย่าเพิ่งไปซูนมันเด้อค่ะ เดี๋ยวให้แป้งเขา เห็นบ่เสียงไก่ เดี๋ยวให้แป้งเขาเซ็ตโตก่อนเนาะ จั่งไปซูน ใส่ให้เต็มกระทะให้พอน้ำมันทีนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันจ้า นี่ค่ะ พอเริ่มเหลืองแบบนี้เราก็ใส่ตะหลิวแซะแซะในจักหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็คลี่ๆออกจากกันเนาะค่ะ น้ำมันถ้าผู้ใดบ่ประหยัด บ่ย้านเปลืองน้ำมัน แบบใส่น้ำมันท่วมๆ ไก่เขาก็มันบ่ต้องกลับยาก แบบบ่ต้องกลับหลายเทื่อยาก ไก่เขาก็สิเหลืองเสมอกันดีค่ะ แต่ว่าถ้าเราใส่น้ำมันบ่ท่วม เราก็ขยันกลับขยันคนแหน่เด้อจ้ะ ไก่แบบว่าชิ้นไก่เขาจั่งสิได้เหลืองเสมอกันดีเนาะ นี่จ้า ทอดมาได้ประมาณหนึ่ง ความเหลืองความกรอบ อันนี้ใช้ไฟกลางเด้อค่ะ แล้วแต่ไผมักเนาะ ถ้าผู้ใดพอใจส่ำนี้แล้วก็พอแล้วนะคะ ก็ถือว่าอันนี้แล้ว เดี๋ยวขอตักขึ้นก่อน เดี๋ยวความร้อนของน้ำมันนี่ค่ะ สิเฮ็ดให้เขาสีเข้มขึ้นกว่านี้อีกนิดหน่อยเด้อจ้ะ พอแล้ว ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยจ้า ผู้ใดสิลงแบบเป็นยุบไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเขาเซ็ตโตแล้วจั่งเกลี่ยๆออกเด้อค่ะ ลงไปเลย เห็นบ่น้ำมันเฮาบ่ลดลงเลยเด้อค่ะ น้ำมันมีแต่สิเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันออกจากไก่นำ นี่ เดี๋ยวให้เขาเซ็ตโตก่อนค่อยมาเกลี่ยๆออกนะคะ นี่จ้ากระทะที่สองเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้พอครึ่งนะคะ นี่ยังได้แบบว่า1/5เด้อค่ะ ถ้าเราเอาลงเป็นจุ่มเหมือนวังหันนี่ เวลาแป้งเขาเซ็ตโตแล้วจั่งมาเกลี่ยๆออกแบบนี้จ้ะ มันก็สิเกลี่ยออกมาได้เนาะ นี่ค่ะเห็นบ่ ก็แยกๆกันออก ให้เขาโดนน้ำมันให้ทั่วถึงเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะน้ำมันมันก็สิเพิ่มขึ้น เพราะว่าน้ำมันจากน้ำมันไก่ที่ติดหนังมันออกมานำเด้อจ้ะ ประมาณนี้ค่ะได้แล้ว อาหารทอดๆมองดูอาจสิบ่ค่อยเฮลทีปานใดเด้อค่ะ โดนๆกินเทื่อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นผ้าขาวของบ้านเฮาธรรมดานี่ล่ะค่ะ ผ้าขาวแบบผ้าขาวสังกะสี ผ้าขาวสแตนเลสสมัยก่อนเนาะ เรากระดาษซับมันหรือ cooking paper เนี่ยค่ะวางไว้ เราจะเอาลงเลยไก่ที่เฮาทอดมานะจ๊ะ
ฟูอยู่บ่
ห่วย ระดับนี้แล้วเฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ฟูแป้งหลายกะเดี้ย น้ำมันมันออกจากไก่หลายหลายแหมใส่น้ำมันหน่อยๆ
นั่นแล้วเว้ยก็เอาไว้เออเอาไว้ลูก
แต่น้ำมันอันนั้นตัวนั้นก็ทอดที่ละบานก็เอาไปทอดกินได้ด้านบายคือเก่า
เอาไปแต่เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เลยละทอดแค่นั้นนี่ก็ออกตัวนั้นน้ำมันมันสิบ่ออก เก็บไว้ให้แม่แล้วก็เอา
นี่ชุดสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยไป เอาไปแจกบาทนี่ผู้ใดสิเอา